นครเชียงใหม่นะครับวันนี้แจกหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ครับเป็นการป้องกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า กว่า หนึ่งแสนชิ้นครับให้ประชาชนในเขตเทศบาลนะครับโดยได้ เน้นย้ำนะครับสำหรับเรื่องของ ให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนนะครับสำหรับการรับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ครับโดยที่พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ครับในอัศนีบุรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นำหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งแสนชิ้นแจกจ่ายให้กับ เก้าสิบเก้า ชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ครับโดยตัวแทนแต่ละแขวงเป็นผู้รับมอบครับ
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะคะ กล่าวว่าจากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เกินค่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน แม้ว่าในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่จะไม่มีจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเกิดขึ้น แต่ว่าจากลักษณะภูมิอากาศที่มันเป็นแอ่งกระทะนะคะ แล้วก็มีภูเขาล้อมรอบทำให้มีฝุ่นละอองจากนอกพื้นที่สะสมอยู่จำนวนมาก จึงได้มีการตระหนักถึงผลกระทบทางสุขภาพที่เกิดขึ้น มีการนำหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หนึ่งแสนชิ้นค่ะ มาแจกจ่ายให้กับชุมชน โดยให้เน้นแจกกลุ่มเปราะบางก่อนนะคะ ซึ่งมีประมาณ สามหมื่นสองพัน คนค่ะ
จำนวนหน้ากากอนามัยที่ส่งมอบนะครับแขวงเมียงรายจำนวน สองหมื่นเก้าร้อย ชิ้นครับแขวงกาวิละจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ชิ้นแขวงศรีวิชัยจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ชิ้นแขวงนครพิงค์ครับจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ชิ้นเทศบาลนครเชียงใหม่จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ชิ้นด้วยกันครับ
ค่ะใกล้